อุ้ย กูซัดให้สี่อะข้างหน้าเลย นี่คืออะไรอะ <gasps> โชว์ดิ เค้ก นี่นี่เค้ก เค้กยิงโบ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  มามา reset reset ตานี้เอาจริง ตาท้าย
Home team, pow! Show 'em what you got!
ดอกกุนโซมาจบจบ เอาเดี๋ยวเวลา
That Drake's gonna ruin someone's day!
โอ้โห กูขายนี่ไปแล้วอากาเลีย
Magic's fine. Steel's better. Keep an eye on that one, folks!
Flies like an arrow. Fruit flies like banana.
Yes, that was a
Sugarcraft มา ว้าว
All part of the plan I just made up. New unit hitting the bench.
คือมันเปลืองตังค์ไปวะแป๊บนึงนะเหี้ยเล่นไม่ทัน ผม nerf board ตัวเองแต่ว่าผมอยากเปิด Sugarcraft เว้ย เพราะว่าเกมนี้ผมเล่นนอที่หนึ่งละผมต้องฟาร์ม stat แต่คือผมก็ไม่รู้ว่าแบบนี้แม่งเก่งเปล่า แม่งจนสัสๆเลย
Here I am.
นี่มันทำไมมันจนขนาดนี้วะ แล้ว Comp นี้กูไม่เคยเล่นด้วยเด ซวยปะล่ะซวยอยู่นะ น่าจะต้องเป็นแบบนี้วะ
Time flies like an arrow.
รอด สวย
That really hurt.
Who wants a piece of this?
Here I am.
มีใครจนเท่ากูไหม เออคนนี้เงินยี่สิบเงินยี่สิบโอเคจนอยู่
Really hurt. My
อันนี้ดิ ถูกไหม ต้องหยิบไอเทมอยู่ละ ธนู
Trait is active. They won't see that coming.
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนเฮี้ย ถ้าในล่าสองดาวผมน่าจะไหว มันน่าจะ save เลือดให้ผมได้เยอะ
That really hurt. My feelings.
จะขายป่ะหรือจะเก็บแพร
We'll have to see how this trait plays out.
กูเจออะไรวะเนี่ย แต่ตาเนี้ยมันเป็นโหลดเด้งคาร์โซแล้วผมได้ตา Sugarcraft แม่งน่าจะ น่าจะโหดอยู่
I lend my aid.
เงินกูแม่งก็ไม่ค่อยมี อันนี้คือเซตฟิโอล่า เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คือเซต Gwen ของจริงก็เหลือจอเกาะ
Woo! Superior strategy brings home that win!
รู้สึกแปลกๆว่ะที่ขายนั่นไป กี่ layer ละห้า layer โอเคปั๊ม item รัวๆหกมสองโอ้ไม่ไหว แดดเข้าไป
That's a win for the home team!
จริงผมยิง รัวๆ
That really hurt. All part of the plan I just made up. Home team picking up a key unit!
Tread carefully.
อุ้ย
I am only as wild as
Positions are shifting. Big plans at work here.
ผมอยากเปิดหกทำไงดีวะ ขาด Gwen อ่ะตอนเนี้ย Gwen ฟิโอล่า Gwen ฟิโอล่าแล้วจบเลยเว้ย
And the winds keep.
ตอนนี้ผมแม่งโคตรจน ผมเลยยังไม่อยากขึ้น หลังวงผมต้องขึ้นได้แหละ ลิต้าสองไม่น่าไหวโอ้แรงว่ะ กูจะเจอ Gwen ไหมวะเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่เอาแล้วนะเฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะเนี่ยทำเคนแพร คนนี้เขาอยากได้ตะหลิวเว้ย
Folks, this is a massive play.
I never hold back.
Beauty and life.
Oh, a big buy.
ไอ้บาทมันจะสามดาวปะทุกคนว่าไง
A stellar draft from the home team.
วู้ นี่มึงใครวะเนี่ย ต้องเป็นซีเรียนไหมก็ไอ้นี่ใช่ปะซีเรียนมอร์กาน่ามอร์กาน่าดีสุดไอ้สองตัวเนี้ยมันทำผมจนเว้ย บาทเนี่ยไม่มีของให้มันไม่ต้องทำ
Home team wraps up a win.
รอบ้านนี้ตายแล้วเราค่อยโลไหม ทุกคนคิดว่าไง ยังไงผมไม่ขึ้นเก้าอยู่แล้วปะ จนชิบหายตาเนี้ยไอ้นี่มันต้องเป็น มันต้องไม่ใช่คอกมออะ เฮ้ยบาทแม่งจะสามดาวแล้ว คือแม่งมาไม่หยุด หมัด เอเค
The old magic may ne'er be quenched.
ขึ้นเก้า ขึ้นเก้าได้ปะ เชี่ยแข่งวันนี้กูยังไม่ได้ขึ้นเก้าเลยสักตา
That's a win for the home team.
จริงไม่ต้องสามหรอกขึ้นเก้าสำคัญกว่าเว้ย อุ๊ย ไม่มีอ่ะ ไอ้ Gwen มันพร้อมแล้วนะ ผมว่ามันพร้อมที่จะเป็นปีศาจแล้วตอนเนี้ย อุ๊ย อันนี้อันนี้เก่ง อันนี้เก่ง อันนี้เก่งจัด เฮ้ย อะไรอะพุ่งไปไหนอะ
And the wins keep coming!
โอ้โห what the fuck กูต้องหยิบปะเนี่ย Oh my gosh
Trait is active. They won't see that coming.
Finally, some fun!
And down they go.
I never hold back.
I am only as wild as magic.
คือผมหยิบตา Sugarcraft มาทำไมวะ เพราะว่าผมเอา <laughs> ไม่ได้เอาออกอยู่แล้ว ผมแม่งเล่นเจ็ด Sugarcraft โคตรหลอนเลย
Our home team refuses to fall.
ถ้ากูเก็บโดบไว้มันสามดาวแล้วมั้งเนี่ย
From the pages of history and on to the bench. Keep an eye on that one, folks.
เฮ้ย กูขายไปทำไมมันยังไม่สองดาว อุ้ยไปอาสองแล้วเหรอ เอาละไอ้เหี้ย ไหวปะเนี่ย เจอไปอาสอง สับสับสับ โอ้ไม่ไหว ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว โอเค ไหวอยู่
Folks, this is a massive play.
แดหน้าสอง กูว่าเข้ารอบว่ะกูว่ามาเออมีสิทธิ์ กูซัดให้สี่อะข้างหน้าเลย ชามไม่ซื้อเลย ชามดิฟ เวลสิบเลยเหรอ บ้านนี้น่ากลัว โอ้โห ไม่เอาตาพอเท่าไปแล้ว โอ้โห แต่เขาเขาขาดไอ้นี่ เขาขาดอันนึง นี่คืออะไรอ่ะ <gasps> Gwen สองตัว ไม่มีอะไรจะโหดไปกว่า Gwen หนึ่งตัวก็คือ Gwen สองตัว นี่คือเค้ก เค้กมันจะยิงกระจายเลยใช่ปะมันจะแบบโป๊ะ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 อะไรใช่ปะ โชว์ดิ เค้ก เฮ้ย เค้กมันไม่ยิงอ่ะ เค้กมัน นี่นี่เค้ก เค้กยิงโป๊ะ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  ผมต้องฆ่าบ้านนี้ก่อนที่อะไรแปลกๆมันจะเกิดขึ้น
Home team padding the roster.
I am only as wild as magic.
You thought my magic evil.
Yes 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 yes
That's a big monster, folks.
คือผมอยากเอาไอ้นี่ออกเว้ย ไอ้ตัว ลัมโบ แล้วผมก็เล่นสอง Gwen มันเป็น มันมีภาพไหมวะ
A stellar draft from the home
แล้วกูหยิบอีคอนเมื่อกี้ เอาไงมึง เฮ้ยก้อนหินบัก โบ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 เคกระจายโบโบโบ ของจริงมันมาตอนท้ายครับทุกคน วู้ ชนะครับเข้ารอบไหมเนี่ยกูเล่นขนาดนี้เนี่ยเข้ารอบไหมเนี่ยอุ้ยผมต้องแคปเนี่ยขออนุญาตแคปแคปส่ง แคปส่งจาน ตึงจัดเป็นไง ตรออึ่งงอตรึงสิบเก้าแต้มเออสิบเก้าแต้มใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวนะนับก่อนห้าสามแปดสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกแปดสิบเก้าแต้มพลังน้องเค้กนี่ไงเข้ารอบอันดับสี่สิบเจ็ด ใช่เหรอเข้ารอบแล้วเหรอเข้ารอบแล้วเข้ารอบแล้วไปแล้วเพื่อนๆเจอกันพรุ่งนี้